ความดีหนึ่งที่ที่มุสลิมส่วนมากเนี่ยจะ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 มีปัญหากับข้อนี้มากก็คือการปฏิเสธความดีของสามี
เอาอัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะอูซุบิลลาฮิข้อไหนมาฮะบางคนบอกความดีข้อนี้ปฏิเสธความดีของสามีข้อไหนอาจารย์ลองยกนี่แบบคลาสสิกเลยคลาสสิกเลย
อันนี้อันนี้เป็น
แบบไหนฮะอาจารย์
ก็คือจริงๆแล้วนะความดีเนี่ยอ่าอย่างบางทีภรรยาพูดเนี่ยอาจจะอาจจะกลัวความโกรธด้วยกับความโมโหอะไรกันแล้วแต่ว่าฉันไม่เคยเห็นความดีเธอเลยฉันไม่เคยเห็นความดีบางอาบิดีเลยแบบเนี้ยโอ้โหพูดแบบเนี้ยบางอาบิดีเจ็บไหมเจ็บใจไหม
อ่า โอ้ อุ้ยมันน้อยใจสิน้อยใจ
ใช่ใช่ครับผมโอ้เราอุตส่าห์ทำความดีมาตั้งเป็นปีแบบเนี้ย
อ๋อหมายความว่า อ่า
แต่มาเห็นความไม่ดีของเรานิดเดียว
อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้ว่าคือผู้หญิงลักษณะผู้หญิงนะโดยมากเนี่ย คือเห็นความดีมาตลอดแต่วันหนึ่งอาจจะมีสิ่งที่มันละเอียดอ่อนแล้วมันโมโห เลยบอกหืมไอ้บังนี่ไม่มีอะไรดีเลยนี่จบเลยนะ
ใช่ครับ โอ้อันนี้อันตรายมากครับผม
อันตรายคำนี้แสดงว่านบีเตือนไว้แล้วนะ คือมันเป็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเราจะเห็นตาม
ใช่ใช่ครับผม
กลุ่มบ้านชุมชน ที่ต่างๆนะครับซอยวัดทับเนี่ยตรงนี้ได้ยินเดินจะได้ยินนะนะ คำเหล่านี้มาเนี่ยไอ้บังนี่ไม่มีอะไรดีเลย
โอ้นี่อันตรายมากต้อง
ซึ่งคำเหล่านี้นบีเตือนมาแล้วอย่าใช้คำนี้นะภรรยานะ
ใช่ครับ
อัลลอฮ์โกรธอืม
ผมจะผมจะอ่านตัวบทให้ฟังบางประเด็นก็คือ
ครับผม
หะดีษบทเนี้ยนะครับตัวบทเนี้ยนบีบอกว่าฉันเนี่ยขึ้นไปไปบนสวรรค์ไปไปไปดูสวรรค์ไปนรกแล้วก็ปรากฏว่านบีเนี่ยบอกว่า ฉันเนี่ยถูกนำนรกมาให้เห็น และนบีก็บอกว่าฟาอิซาอักซารุอะฮลีฮาอันนิซา คือส่วนมากของนรกเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลย
อัลลอฮ์อืม
และปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับลุกขึ้นถามท่านนบีเลยบอกอายักฟุรนบิลละ ไอ้ที่พวกนางเนี่ยไอ้พวกนางถูกนรกถูกลงนรกเนี่ยอันเนื่องมาจากการปฏิเสธอัลลอฮ์ใช่ไหม แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบเลยว่า
อัลลอฮ์
ยักฟุรนัลอาชีรวะยักฟุรนัลอิห์ซานก็หมายถึงว่าพวกเธอเนี่ยปฏิเสธความดีของสามี ปฏิเสธความดีที่สามีของเธอทำไว้นั่นหมายถึงว่า
อัลลอฮ์
นบีบอกว่าสามีเนี่ยอุตส่าห์ทำความดีกับเธอเนี่ยเป็นระยะเวลาเป็นปีๆนะครับแต่ปรากฏว่าเวลาเธอเห็นอะไรไม่ดีนิดนึง นะครับเธอก็บอกว่าฉันไม่เคยเห็นความดีของเธอเลยไม่เคยเห็นความดีของสามีเลย
อืม อัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อุ้ยนั่นอันตราย นี่หลายๆคนเนี่ยเนี่ยถ้า ไม่รู้จุดนี้บางคนเนี่ย จะใช้คำนี้หลุดไปเยอะนะ
ครับผม
พอมาเจอตัวบทเหล่านี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนเตือนบรรดาสตรีหลายๆคนนะนะ ในขณะนี้พยายามอดทนนะบางทีบางครั้งสามีอาจจะมีข้อผิดพลาดต่างๆแต่ก็เตือนแต่อย่าอย่าไปบอกว่าที่ผ่านมาบางไม่มีอะไรดีเลยประมาณนี้นะในสิ่งเหล่านี้เขาปฏิเสธความดีเหล่านี้นบีก็เตือนเลยนะ
ใช่ครับ
คือไอ้คนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้ปฏิเสธอัลลอฮ์นะ
ใช่ครับ
เขายัง
ใช่ใช่
ยังศรัทธาต่ออัลเลาะห์นะครับแต่ว่ามามามีความผิดพลาดในการที่นะปฏิเสธความดีของสามีซึ่งตรงนี้สำคัญนะอยากจะเน้นไว้เลยให้หลายๆคนเนี่ยต้องระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าแน่นอนสามีอาจจะมีความผิดพลาดบ้างก็เตือนใช้การเตือนแบบดีๆนะครับผมอืม
ใช่ใช่ครับผม การตักเตือนกันแล้วก็ปรากฏว่าในในในคำสอนอันนี้นะครับก็คือ
ครับ
ทำไมที่มันเป็นคำพูดที่รุนแรงมากนะครับ
อืม
เพราะจริงๆแล้วในการอธิบายตรงนี้นะครับก็คือการที่คุณปฏิเสธความดีที่สามีทำนั่นหมายถึงว่าคุณปฏิเสธความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง
อัลลอฮ์
นะครับ
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
มันก็เลยเป็นที่มาว่าการที่ผู้หญิงพูดแบบนี้เนี่ยมันเท่ากับว่าคุณยังไม่ปฏิเสธความดีของสามีอย่างเดียวแต่คุณยังปฏิเสธความดี ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาด้วยนี่แหละครับถึงเป็นจุดสำคัญมาก
โอ้โหอันตรายเลยอืมครับผม
ใช่ครับผม นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็คือก็หะดีษในในรูปแบบเดียวกันก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกุตุบะห์วันอีดนะครับปรากฏว่านบีเนี่ย
ครับ
กุตุบะห์อยู่อ่าน คำตักเตือนให้กับบรรดาคนที่มาละหมาดในวันนั้นเนี่ยท่านนบีก็ยืนพิงท่านบิลาลอยู่นะครับแล้วก็เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านกุตุบะห์เสร็จแล้วเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยมาที่ผู้หญิงสตรีกลุ่มหนึ่งนบีก็เลยตักเตือนบรรดาพวกนางนะครับแล้วก็บอกว่าพวกเธอทั้งหลายนั้นจงทำซอดาเกาะห์ให้มากนะครับพวกเธอทั้งหลายนั้นจงบริจาคให้มากเพราะว่า
ครับผม อืม ครับ
ส่วนมากของพวกเธอนั้นจะเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรก และปรากฏว่า มีผู้หญิงผิวดำคนหนึ่งนะครับก็ถามท่านนบีว่า มันเป็นเพราะอะไรที่ทำให้บรรดาผู้หญิงทั้งหลายนั้นตกนรกเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรกนบีก็เลยบอกว่าพวกเธอเนี่ยชอบบ่นสามีชอบตำหนิติเตียนสามีหรือดื้อดึงฝ่าฝืนต่อคำสั่งของสามีในสิ่งที่เป็นความดีนี่แหละคือสาเหตุสำคัญเลยที่นบีเตือนบรรดาผู้หญิง
โอ้นะนะพอมาตรงนี้เนี่ยก็เป็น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 การย้ำในบอกถึงจุดบกพร่องที่ที่ในส่วนของทางด้านภรรยาหรือว่าไอ้ผู้หญิงสตรีเนี่ยจะพลาดตรงนี้เนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะฟังตรงนี้แล้วหลายๆคนเนี่ยพอดูแล้วในขณะที่ผ่านมาฉันตกใจเลยโอ้โหยุ่งเลยเนี่ยบริจาคเยอะๆสิ <laughs> นี่บริจาคเยอะๆบริจาคยังไงเลยพี่น้องเอาพี่น้อง
ใช่ครับผม
ก็สามารถที่อยู่ที่บ้านท่านชุมชนท่านมีในเรื่องของการลำบากอะไรต่างๆเกิดขึ้นพี่น้องก็บริจาคกันในชุมชนท่านต่างๆหรือพี่น้องจะบริจาคทางยาตีมทีวีก็ได้เพื่ออัลเลาะห์เนี่ย เพื่อจะให้สิ่งที่เราเคยผิดพลาดมาเนี่ยมันลบล้างเพราะหลายๆคนตกใจนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
หลายๆคนเนี่ยสตรีที่ดูในขณะหน้าจอเอาที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห
ตกใจมากครับ
เยอะเลยนะเยอะกับสามีอ่ะ
ไม่รู้พูดไปกี่ครั้งแล้ว
<laughs> นั้นก็บริจาคเยอะๆนะบริจาคแล้วกลับตัวกลับใจกันอ่าก็ปฏิบัติสามีแล้วก็เชื่อฟังสามีไม่ยากไม่ยากกลับตัวกันเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมีพลาดนะอาจารย์นะครับผม
ใช่ครับผม ครับผมใช่ ครับผมมีครับมีเพราะว่าด้วยกับความเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่นบีพูดเสร็จเนี่ยท่านท่านญาบิรเนี่ยบอกว่าตอนนั้นท่านบิลาลเนี่ยเอาเสื้อผ้ามาแล้วก็ปรากฏว่าในเสื้อผ้าเนี่ยมันเต็มไปด้วยกำไลตัวเครื่องประดับของผู้หญิงที่โยนลงไปในในผ้านั้นนะครับเพื่อต้องการที่จะบริจาคเนื่องมาจากกลัวในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดในวันนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับของบริจาคในวันนั้นเนี่ย
เชิญเลยครับอาจารย์ อ่า อัลลอฮ์ โอ้มุสลิมในขณะซอฮาบียะในขณะนั้นก็บริจาคในในเสื้อผ้าเลยนะ